ก็โอ้โหวันนี้ปลาบปลื้มใจนะคะวันนี้แฟนคลับเฉพาะในที่มาชมณที่นี้เนี่ยคือประมาณ12ประเทศค่ะคือเซอร์ไพรส์มากเลยพี่ป๊อปปี้
ดีใจมากดีใจมากแล้วพี่หน่องก็เล่าว่า
ค่ะ
บัตรขายหมดภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับผมก็แบบว่าตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะก็ ใช่ตื่นเต้นและดีใจค่ะแล้วก็วันนี้ก็พิเศษนิดนึงค่ะวันนี้เข้ามากับเฝือกนะคะ <laughs> นั่งนิดหนึ่งนั่นนิดหนึ่งค่ะพี่แพนนะคะ
ครับพี่หน่องก็ดีใจครับผมดีใจมากครับเมื่อกี้พี่หน่องบอกว่าเขาพิเศษใช่ไหมแต่จริงๆเขาก็พิเศษอยู่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เอ้ย
อ่า
แต่เขาเป็น
พูดดีพูดดีพูดดี
ค่ะค่ะอืม
เดี๋ยวผมพูดไม่ดีคุณก็ว่าผม
อ่าครับ
หยอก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  คุณบอกชมผมสิชมผมสิ
อ่า
หยอกเล่นเหรอคือ แต่พูดจริงแต่พูดจริงพูดจริง
ครับ
ดีใจมากครับ อย่างที่พี่หน่องบอกเลยฮะคือก็ไม่คิดว่าจะมี inter fan เยอะขนาดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนแฟนคลับในเมืองไทยเราก็ค่อนข้างจะเหนียวแน่นมากๆ แล้วตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นครอบครัว Reset เลยก็ว่าได้ ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ครับว่าจะสื่อสารยังไงกับ FC ทุกคนให้อย่างเข้าใจแล้วก็ทั่วถึงเนาะ
อื
ใช่ แต่ว่าก็เชื่อว่าเดี๋ยวเราจะมีวิธีของเราแหละ
ม
ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจภาษาเรา100%แต่ว่า เราสื่อสารด้วยใจแล้วกันในวันนี้
แต่ปอนพูดภาษาจีนได้นี่ค่ะ
โอเค
อ่า
ใช่
อ่
ใช
ครับ
โชว์หน่อ
่
า
ยนี่ฮาวมา
你好吗？大家我不是很好，但是你们好吗？
ใช่ใช่好
แปลว่าแปลว่าแปลว่า
<laughs> แปลว่าผมไม่ได้สบายดีมาก แต่ว่าทุกคนสบายดีนะ
เออ
ส่วนผมก็ตื่นเต้นมากครับที่ผมรู้สึกว่าวันนี้เหมือนแบบเหมือน
อืม
first date อะเหมือน first date ที่แบบเรา
กับ
เหมือนคุยกับทุกคนมาแบบบนโลกออนไลน์มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงวันจริงแล้วได้เจอหน้ากันจริงๆ
อ๋อ อืมอืมอืม
ผมว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ ผมจะจดจำไปตลอดครับ ก็ตื่นเต้นมากๆด้วยครับ
แต่จริงนะว่าตั้งแต่คือมุมiQIYIเองอะครับเราก็มีคนดูแบบสูงสุดในทุกพื้นที่ทั่วโลกเนาะเพราะฉะนั้นพอเรามาเป็นวันนี้เราเหมือนมีตัวแทนจากหลายๆประเทศทั่วโลกเข้ามารับชมมาเจอตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแบบ
อืม ค่ะ โอ้ย อืม
milestone ที่น่าสนใจมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับผม
feedback ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะคนพูดถึงเยอะมากเอ่ย
อืม จริงๆก็ต้องบอกว่าดีทั้งในและต่างประเทศนะคะอย่างที่พี่ป๊อปปี้บอกก็คือได้ขึ้นอันดับหนึ่งโอ้โหหลายประเทศมากเลยโบลิเวียเนปาลอินโดนีเซียมาเลเซียบราซิลหลายๆประเทศมากเลยก็รู้สึกดีใจแล้ววันเนี้ยจาก
ใช่ อืม
feedback ที่เกิดขึ้นก็ต้องขอบคุณแฟนๆชาวไทยด้วยแล้วก็วันนี้ใน12ประเทศที่มาถึงนี่เลยหลายๆคนบอกจองบัตรไม่ทันด้วยอ่ะ
อืม
บินมาแต่ยังไม่ได้เข้าดูเลยอยู่ด้านหน้า
อืม
ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยค่ะ
ค่ะคิดว่าเสน่ห์อะไรทำให้เรื่องนี้แฟนๆถึงชื่นชอบคะพี่
ค่ะ อ่าอ่ะ พี่ปอนก่อนละกัน
เสน่ห์ เสน่ห์เหรอครับ
ใช่เสน่ห์ของ
อ่าอืม
ก็พวกเราทั้งสี่คนแหละครับ
โอ้โห
แหม
และน้องๆทุกคนในเรื่องนี้ด้วยพี่ๆทุกคนใช่ใช่
พวกเราทั้ง 4 คนครับใช่ครับและนักแสดงทุกๆท่านครับทีมงานต่างๆผมว่า เริ่มจากตัว broadcast ก่อนหรือว่า iQIYI ก่อนเลยแบบเป็น
อืม
production house ที่ ช่ำชองใช้คำถูกปะช่ำช
ช่ำชองถูกต้อง
ได้ได้
องอยู่แล้วแล้วก็มีประสบการณ์มากมายคือตอนถ่ายผมรู้สึกว่าเป็นกองที่ผมทำให้ผมรู้สึกสบายใจแล้วกันในการถ่ายทำในการค้นหาตัวละครในการแบบใช้ชีวิตอยู่ในนั้นจริงๆ
อืม
ใช่ครับแล้วมาถึงทาง iQIYI ที่มีแพลตฟอร์มที่ไปถึงทั่วโลกเลยจริงๆก็
อืม
ขอบคุณที่ทำให้การเข้าถึงซีรีส์เรื่องนี้มัน ง่ายแล้วก็เข้าถึงได้ ทุกคนทุกวัยจริงๆครับผมรู้สึกว่าแฟนคลับหลายคนได้แบบเหมือนกับสร้าง
รู้สึกว่า
มวลพลังบางอย่างที่ทำให้การดูซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ใช่การดูแบบทั่วไปอีกแล้วอะ
อืม อืม ใช่ใช่
ถึงแม้ว่าเราจะแสดงมาเองหรือว่าแบบได้ดูอีกรอบนึง
อืม
แต่มันแบบมันเป็นการดูพร้อมกันที่ลุ้นตามแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปกับทุกการเคลื่อนไหวของตัวละครนะ
จริงจริงแล้วแบบทุกความตั้งใจหรือว่าแบบว่าทุกเรื่องราวที่เราใส่เข้าไปเนี่ย แฟนๆเขาก็เอาไปตีความเอาไปแบบว่าคือนอกจากความสนุกที่เขาได้แล้วผมรู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้เยอะมากๆซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ beyond ความคาดหมายเราด้วยซ้ำอะ
ครับ
ซีรีส์เรื่องนี้ได้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยู่ในดวงใจของพวกเขาแล้วกันแล้วก็หวังว่าตัวละครพวกนี้จะ อยู่ในใจพวกเขาแล้วก็ตาตึง ในใจเขาอีกไปอีกนานๆเลยแล้วกันแล้วก็ อยากให้ทุกคนแบบว่ามาช่วยกัน support นักแสดงทุกคนต่อไปนะฮะเพราะว่าเชื่อว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ รีไซเคิลใช่ไหม
รีไซเคิลอาจจะ reuse อาจจะ reuse
หรือว่าอาจจะมีแบบ ถ้าทุกคนเรียกร้องกันมากๆก็อาจจะมี fan meet เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ก็
อื ม
อยากให้ทุกคนแบบว่าอย่าเพิ่งทิ้งกันอย่าเพิ่งทิ้งกันแล้วกันครับผมเพราะว่าหลังจากนี้ก็อาจจะมีแบบว่าอีเวนต์อะไรใดๆนะครับ
เดินทางไปหาที่ประเทศของแฟนๆแต่ละคน
อืม
อ่าใช่ไปต่างประเทศบ้างเนาะ
เลย
ไหน
แฟนมีตตอนนี้อ่ะ
พูดวันที่จะใกล้ถึงสิ
ครับผมก็เดี๋ยวจะตอนนี้ที่ประกาศออกไปแล้วก็เดี๋ยวมีไปกวางโจวนะครับที่จีนแล้วก็เดี๋ยวมีไปเยอรมันด้วย
คุณ อืม ใช
อ่า
ซ้อมภาษา
ใช่
่
จีนหน่อยเชิญชวน
ไม่ต้องซ้อมคล่องมาก
เชิญชวนทุกคน8月16日พูดถูกไหม
十六号
16号ถูกป่ะ
อืม
16ใช่8月16号啊，
十六号
ไม่
我们会在广州中国见跟你们见面啊，我们的签售会，所以如果你们在广州的话，
เอา
还是你们有空的话，我们就在广州见。
นี
好
เนี่ย
่วันที่16เจอกัน
16สิงหาครับ
อ่าก็เดือนนี้
อืม
เดือนนี้แล้วครับ
ใช่เดือนนี้
เดือนนี้ครับใช่ครับ
เดือนนี้แล้วครับ
เลยค่ะ
อ๋ออีก2 เสาร์
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
อืม
ไหนๆก็จะปอนขาเป็นอะไรเออเล่าก่อนเดี๋ยวคนจะไม่เข้าใจ
อืม
อ๋อ
ทำไมคนต้องนั่ง
หนูไปทำอะไรมาลูก
ผมออกกำลังกายผิดท่าเฉยๆครับ
ฮะ
ใช่
ไม่ใช่ถ่าย TikTok แล้วหนูจะหงายลงบันไดหรือยังไง
มันก็อาจจะมีส่วนบ้าง ข้อเข่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วเป็นอะไรมากไหมคะแบบบาดเจ็บ
ไม่มากไหมก็นิดนึงครับเป็นนิดนึงแต่ว่าน่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะหายครับ
จะหายทันที่เราจะไป หาแฟนๆไหมคะ
โอ้
หวังว่าครับผม
หวังว่า
ไม่เป็นไร
ใช้คำว่าหวังคาดหวังคาดหวัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข็นรถเข็นไปทางนู้นเลยที่จีน
ถ้าเขายังหายไม่ดีเดี๋ยว ไม่เอาเดี๋ยวผมขี่หลังผมไปเลยดีกว่า
โอ้ยมันจะเกินไป
ตรงไหนไหมฮะ
ให้ฝั่งนู้นด้วยหรือ
ครับผมเอาหมุนหมุน ได้ได้ได้ อย่าล่วงเก้าอี้ผม